ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสร้างปกคอจีนกันค่ะ เชิญรับชมได้จ้านะคะ ปกคอจีนนะคะ ปกคอจีนนี่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะคอจีนคอปิดนี่นะคะนี่นะคอจีนนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย เราได้คอมาแล้วเนาะ20เนาะ20เซนนะคะ20ปกคอจีนเดี๋ยวเราจะวาดปกคอจีนให้ท่านชมนะคะ สมมติว่าคอคนเนาะนี่คอจีน คอจีนก็จะปิดคอแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ คอจีน ปิดคอ โอ้ยวาดใหม่วาดใหม่คอจีนนะคะ คอจีนนะคะนี่ค่ะ ปิดคอลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะปิดคอแบบนี้นะทุกคนนี่ค่ะ วาดคร่าวๆเนาะทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งของรอบคอ20ปกคอจีนนี้ไม่ต้องใช้กระดาษเยอะนะคะทุกคน20นะคะ ขีดตรงก่อนขีดตรงสันทบเหมือนเดิมนะคะทุกคน นะคะ คอจีนก็จะประมาณ3เซนนะทุกคน3เซนนะคะ3เซนคอกว้าง3เซนนะคะไม่เกินนะคะประมาณ 2.5 ถึง 3 เซนนะคะเราก็ได้เส้นคอกว้างแล้วนะเราก็ได้ เส้น ครึ่งหนึ่งของรอบคอ20แล้วนะคะทีนี้เราก็ขึ้นมาแบบเดียวกันกับ ปกฮาวายนะคะขึ้นมานะคะ1เซนค่ะ1เซนหรือ 1.5 ก็ได้นะคะทุกคน โค้งนะคะใช้ ตรงนี้ก็หาร2นะคะหาร2ตรงเส้นที่ว่าครึ่งหนึ่งของรอบคอหาร2เอาก็โค้งมาใส่เลยค่ะ ถ้าตรงไหนมันไม่ balance เราก็กลับหัวนกแก้วเอานะคะ ถ้าคิดว่าตรงไหนมันพอดีก็ หันไปหันมากลับไปกลับมาให้ได้ให้เส้นให้เข้าเนียนไปเลยนะคะ เนี่ยโค้ง แล้วก็ตีฉากค่ะตีฉากขึ้นมาเลยนะคะตรงนี้ คอจีนนี่ตีฉากนะคะไม่ได้ออกไป1เซนเหมือนฮาวายนะคะ ตีฉากแล้วก็ขึ้นมา3เซน จากเส้นที่เรายกขึ้นมานี่นะคะ นี่เรายกขึ้นมา เรายกขึ้นมาตรงนี้นะคะ เรามองไม่เห็นเนาะ นี่3เซนแล้วก็โค้งมาให้มัน balance ให้ balance กันนะคะ โค้งมาให้มาล้านแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้เราก็ โค้งมุมคอจีนจะโค้งมุมนะคะ หรือจะทำตรงก็ได้ แค่นี้เองค่ะ เช็คตรงนี้นะคะ ให้ได้เท่ากับครึ่งรอบคอ ซึ่งเราได้20ถ้ามันเกินเราก็ตัดเข้ามาตรงนี้นะคะ ให้มันพอดีนะคะ เสร็จแค่นี้เองค่ะคอจีนง่ายๆ ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็นสันทบนะคะ สันทบผ้า เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูตามนี้นะคะนี่ค่ะ คอจีนเราก็ตัด แล้วก็เวลาเราวางแบบเราก็เผื่อเย็บต่างหากนะคะ เผื่อเย็บประมาณ0.7นี่นะคะ หรือ1 เซนแล้วเราค่อยเจียนเอานะคะ เราก็ตัดตามโค้งนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ คอจีนไม่ได้ยากเลยนะคะ การสร้างแบบ คอจีนไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เราได้มาแล้วนะคะนี่ค่ะ คือรูปคอจีนนะคะทุกคนนี่ค่ะ เวลาอันนี้มา มันก็จะอยู่อย่างนี้นะคะนี่ ปลายเขาจะชนกันแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่คือคอจีนนะคะ ทุกคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ไว้ชมนะคะ